สลามอะลัยกุมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนูรุนนูดามหันกิจอยู่ป.1/3 เลขที่ 7 วันนี้หนูจะมาเล่านิทานกระต่ายกับเต่านะคะ อาศัย นานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายกับเพื่อนๆ กับเต่าอาศัยอยู่ในป่านะคะ กระต่ายไปบอกเพื่อนๆว่ากระต่ายวิ่งเร็วที่สุด เพื่อนๆไม่ชอบโอ้อวดของกระต่าย เต่าก็ได้ยินแบบนั้น เต่าก็มา บอกกระต่ายว่าอยากมาแข่งวิ่งกับกระต่าย กระต่ายก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า กระต่ายตอบโอเค กระต่ายบอกว่าค่อยมาแข่งพรุ่งนี้ก็ได้ พอเต่ากลับบ้าน กระต่ายก็หัวเราะอีกฮ่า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  พอวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้น เต่ากับเพื่อนๆมารอแค่สนามแข่งวิ่ง กระต่ายก็มาถึงถือแครอทมาถึงสนาม แข่งวิ่ง พอนับเพื่อนๆนับ 1 2 3กระต่ายกับเต่าก็ไปไปไป กระต่ายวิ่งเต่าเดิน พอจากนั้น กระต่ายวิ่งเร็วมาก กระต่ายก็หยุดพักหันไปข้างหลังไม่เห็นเต่าหันไปข้างหน้าไม่เห็นเต่าจากนั้น กระต่ายก็ ไปพักแค่ ริมต้นไม้กินแครอทอิ่มเสร็จก็นอนหลับ เต่าเดินมาหันไปกระต่ายเต่าเห็นกระต่ายนอนหลับอยู่ เต่าก็เดินไปต่อไม่หยุดพักอะไรเลย พอกระต่ายตื่นมากระต่ายหันไปข้างหลังไม่เห็นเต่า หันไปข้างหน้าเห็นเต่าพอดีเลย กระต่ายก็ รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เต่าเริ่มจะถึงเส้นชัยแล้วกระต่ายก็รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งให้เร็วเลยนะคะ เต่าถึงเส้นชัยแล้ว เต่าชนะกระต่ายแพ้นะคะทุกคนบ๊ายบาย การโอ้อวด เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เป็น จุด อ่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ